สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะวันนี้เกส Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เรากลับมาพร้อมกับการเล่านิทานนะคะ วันนี้อยู่กับเรื่อง Nine Lives นะคะ แต่เป็นส่วน
แยกออกมา
ขยายออกมานะคะ ก็คือ
ร้อยปีให้หลัง
Nine Lives The Broken Song นะคะ จะบอกว่าอะไรดีล่ะเก้าชีวิตกับเพลงที่แตกหัก
อืม
อันนี้ก็
<laughs> ดูแบบเป็นเพลงแบบเพลงลูกทุ่งอะไรบางอย่าง <laughs> เก้าชีวิตกับเพลงลูกทุ่ง
เอาอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมมีเนื้อเรื่องแล้วก็วิเคราะห์นะคะ
อ่ะ โอเคไปฟังเนื้อเรื่องกันก่อน
ก่อนเลย Nine Lives The Broken Song My Lost Heart กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีแมวสีเทาตัวหนึ่งซึ่งมีชีวิตอมตะ ทว่าไม่อาจรู้จักความรักเช่นเดียวกับความเจ็บปวด ความแก่เฒ่าหรือความตาย ไม่อาจกล้ำกลายชีวิตของมัน แมวสีเทาสูญเสียหัวใจของมันเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนเมื่อตนเมื่อปีศาจตนหนึ่ง ซึ่งแลกชีวิตอมตะกับหัวใจของแมวสีเทา สิ้นชีวิตลง หัวใจของแมวสีเทากลายเป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกับปีศาจตนนั้น ปีศาจยอมแลกชีวิตอมตะและอำนาจทั้งหมดของมันเพื่อจะมีหัวใจที่สามารถรู้สึกถึงความรัก ปีศาจได้พบหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งทำให้มันรู้สึกความถึงความรักเป็นครั้งแรก ทว่าเมื่อถึงเวลาอายุขัยของมันก็หมดลงก่อนร่างสูญสลาย ปีศาจกล่าวว่าการมีชีวิตนับพันปีของมันช่างไร้ความหมาย หากเทียบกับช่วงเวลาอันแสนสั้นกับการได้รักใครสักคน เหมือนดอกไม้สวรรค์ ปีศาจกล่าว ท่ามกลางสายลมที่พัดพาร่างปีศาจและหัวใจสีเทาสูญสลายไป แมวเทาครุ่นคิดไม่เว้นวายเหตุใดสิ่งที่ทำให้มันสิ่งที่มันไม่เคยรู้จักบางสิ่ง ซึ่งเรียกว่าความรักจึงสูงค่าถึงเพียงนั้น หลายปีต่อมาแมวเทายังคงใช้ชีวิตอมตะอยู่กับคำถาม ซึ่งไม่อาจพบคำตอบได้โดยปราศจากหัวใจ ความครุ่นคิดนี้เกาะกุมไม่อาจลบล้าง ไม่ว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าใด แมวสีเทายังคงสงสัยแท้จริงแล้วหัวใจของมันสูญสลายไปเป็นเถ้าถ่านตลอดกาล หรือมีสิ่งใดฟื้นคืนหัวใจสีเทาได้อีกครา เช่นนั้นแล้ว ตัวข้าผู้มีชีวิตอมตะและพลังมหาศาล จะไม่พบหนทางใดในการหาคำตอบเชียวหรือ ในปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของแมวสีเทาออกเดินทางด้วยร่างกายอมตะซึ่งปราศจากหัวใจ หวังเพียงที่ไหนสักแห่งอาจพบหัวใจสีเทาอันสูญหาย หรือบางสิ่งที่มีความหมายซึ่งอาจตอบคำถามหนึ่งเดียวที่ค้างคาในชีวิตอมตะของมันได้ว่า ความรักนั้นเป็นเช่นไร สำหรับบทวิเคราะห์ตอน My Lost Heart นะ เอาจริงๆ มันไม่ได้มีความแตกต่างมากกับไอ้ Nine Lives เล่ม
นายไลฟ์เล่ม เล่มนี้เท่าไหร่
เล่มเก่า ตอน Live Forever นะคะ จริงๆก็เหมือนเดิมอะคนเราไม่สามารถ ทุกอย่างได้ คนที่จะประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านเขาอาจจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อบางสิ่ง คนที่ประสบความสำเร็จสุด ๆ ในอาชีพ
อืม
อาจจะไม่ได้กลับไปหาครอบครัว ไม่ได้มีลูกมีภรรยา อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะคะ ของโลกใบนี้นะคะ อืมแล้วก็ในขณะที่ ปีศาจเนี่ยแลกทั้งหมดกับความรักอะแต่ว่าเจ้าแมว
แมวสีเทา
เทาเนี่ยอยากได้ทั้งหมดเนาะมันก็เป็นเหมือนกับว่าคนเราไม่สามารถมีทุกอย่างจนวันหนึ่งเราอยากจะตามหาในสิ่งที่เรา
อืม ไม่มี
ไม่มีนั่นแหละนะคะ คนหลาย ๆ คนเลยต้องการชีวิตที่ balance ที่มีทุกอย่างไม่ต้องมีเยอะแต่มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลองตามหาดูว่าคุณต้องการ
อืม มีเอออย่างละหน่อย
balance life หรือเปล่าหรือ
อืม
หรือต้องการชีวิตที่ไปสุดทางด้านหนึ่งแล้วต้องยอมเสียสละอีกด้านหนึ่งเนาะเจ้าแมวเทาเนี่ยสงสัยว่าความรักเป็นอย่างไรทำไมใครๆถึงได้ตามหาว่ามันวิเศษนักนะคะ
อืม
ตามหาความรักเป็นยังไง ก็มันเป็นสิ่งที่แมวเทาไม่เคยเจอนั่นแหละ เป็นความสงสัยใคร่รู้เนาะแล้วก็คิดว่ามันคงความมั่นใจป่ะ
อืม เออ
ว่ามีอำนาจขนาดนี้เป็นขนาดนี้ทำไมฉันจะหาคำตอบไม่ได้เชียวหรออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วทำไมหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็เหมือน วินาทีสุดท้ายที่เขาเสียหัวใจไปจริงๆอ่ะที่ตอนที่ปีศาจที่เขามอบให้อ่ะสลายไปอ่ะ
ตาย เออ
สิ่งที่เป็นคำถามคำตอบสุดท้ายก็คือ ปีศาจได้รู้จักความรักแต่ตัวของแมวเทาอ่ะดันไม่รู้จักและก็ไม่สามารถที่จะมีใครแบบแลกเปลี่ยนหัวใจกับเขาได้อ่ะ
อ่า
มันก็เลยเป็นความแบบสงสัยยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะ
อืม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 เอาเป็นว่าใครได้ในจุดไหนเนาะก็ให้คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ
อืม อืมก็ลองดูกัน
และเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับ Nine Lives The Broken Song สวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย